เมื่อก่อนเราคิดว่าเราเป็นคนที่ลดยาก เป็นคนที่โครงร่างใหญ่ เป็นนักกีฬา แต่พออายุมากขึ้น ใช้ชีวิตมานานขึ้น เรากลับพบว่าจริงๆแล้ว เราอาจจะคิดผิดไปก็ได้ จริงๆเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ลดยากก็ได้ แต่อาจจะเป็นเพราะเราไม่คิดจะลดจริงจังมากกว่า มีครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปลายปีหกสอง เราเดินอยู่ในทุ่งนาตามปกติเหมือนทุกๆวัน อยู่ดีๆก็แน่นหน้าอก หายใจไม่ออกขึ้นมา เลยตัดสินใจนั่งพักใต้ร่มไม้ข้างทาง ตอนนั้นเราอยู่คนเดียว ในใจก็คิดไปว่า ถ้าเป็นอะไรไปตอนนี้ จะมีคนมาเห็น จะมีคนมาช่วยทันหรือเปล่า จากวันนั้น เราเริ่มฉุกคิดว่าเราควรลดน้ำหนักได้แล้ว แต่ด้วยร่างกายที่แบกรับน้ำหนักเกือบ เก้าสิบ กิโล เราไม่สามารถวิ่งได้เนื่องจากปวดเข่า จึงตัดสินใจเริ่มออกกำลังกายด้วยการเดิน ดื่มชา หรือออกกำลังกายเบาๆ พอใช้ชีวิตมาถึงจุดหนึ่ง มันทำให้เราคิดได้ว่า ถ้าไม่เริ่มลดตั้งแต่วันนี้ อาจจะสายไปแล้วก็ได้ ด้วยอายุที่มากขึ้น ระบบเผาผลาญของร่างกายที่น้อยลง เราจำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างจริงจังสักที หลังจากพยายามลดน้ำหนักมาตลอดเกือบสองปี ขึ้นบ้าง ลงบ้าง อย่างน้อย เราก็พาตัวเองออกจากเลข เก้าสิบ มาสู่ แปดสิบสองจุดห้า มันอาจจะดูไม่เยอะ แต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจเล็กๆ ที่อย่างน้อย เราก็ไม่ได้ยืนอยู่ที่จุดเดิมอีกต่อไป ครั้งนี้ เราตัดสินใจบันทึกรูปร่างของตัวเอง เพื่อดูพัฒนาการและความเปลี่ยนแปลงของร่างกายว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อเก็บเป็นความทรงจำดีๆ เป็นความภาคภูมิใจ ทีละเล็ก ทีละน้อย ว่าครั้งหนึ่ง เราเคยผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายมาได้ สำหรับเพื่อนๆ ที่แวะมาดูคลิปนี้ เราอยากให้กำลังใจ และอยากชวนทุกคนมาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกัน แบ่งปันเรื่องราวดีๆ เล่าสู่กันฟังได้ที่คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ